โอเคครับ สวัสดีครับกับพวกผมครับ nongbon ครับ คือต้องบอกก่อนยอมรับแมนๆเลยว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไก่ ที่ผมไปเล่นกิจกรรม Mark Cannon Ball แล้วก็ได้การ์ด World Best มา ซึ่งแม่งดวงดีมาก แต่ว่าผิด คือไม่ผิดหรอก มันก็โอเคที่มันได้มาไง แต่มันไม่ได้ ไอ ดี หลักไง ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะ คือครั้งแรกผมจำได้ครั้งแรกที่มันมีมา แม่งไม่แจกบวกหนึ่งเว้ย ผมก็ได้เป็นบวกศูนย์ ไอ ดี หลักด้วย แต่ครั้งนี้แม่งแจกเป็นบวกหนึ่งแล้วนี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดมัน ขอเปิดการ์ดอื่นไล่ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห โอเค เวียร่ามาก่อนเลย เวียร่ามาก่อนเลย ไอ ดี นี้นี่คือจะได้ โอ้โห โอ้โห top ห้าสิบ ไก่อย่างนี้ World Best คือผมอยากได้อิบบา ผมจะโอนมา ไอ ดี หลักผมเลย ขออิบบาแล้วกัน อิบบาแล้วกัน อิบบาไป มา เซเลมากาโตเซเลมากาเต ไม่อยากพูดมากแล้วเฮียแต่คลิปแม่งยาว โอ้โอ้ไอ้เฮียแม่งหลอกหลอนผมมากเลยนะเว้ย ตัวพวกราคาอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมว่ามันมันมันไม่ดีอ่ะ คือมันแค่ร้อยเอ็มอ่ะ แล้วตอนนี้ราคาตัวนักเตะมันขึ้นไปหมดแล้วดูดิ โหแม่งพอกับคาซิยาสเลยอะแลมพาร์ดอะ ถือว่าดวงดีครับ แต่ก็ดวงดีที่ได้มาครับ แต่ก็เจ๊งที่ได้มันมาครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ ยังไงฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผมครับ